โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง Auto ที วี Gamer นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Kamen Rider Super Climax Heroes นะครับ กันอีกเช่นเคยนั่นเองครับ ที่ผมจะเล่นก็คือโหมด Arcade นั่นเองนะครับ โหมดนั่นโหมดที่เป็นโหมด Survival มั้งผมจำไม่ได้เป็นโหมดในเรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อยู่ที่หมวดหมู่ Arcade นะครับ นี่ตรงนี้เลยครับ ก็กดได้เลยนะ โอเคนะ กด Arcade นะครับ กด Arcade เสร็จแล้วผมก็เลือกตัวได้เลยว่าผมคุณจะเอาตัวอะไรนะครับ เนี่ยครับ ลิงก์เกมก็นะครับ ไปโหลดจากในเว็บมาได้เลยนะเนี่ยนี่เป็นเอา จี โอ ร่างนี้แล้วกันครับ เป็นมีวอสมีเกตแล้วก็มี จี โอ นะครับ มีวอสมีเกตแล้วก็มีวอสมีเกตอะไรต่างๆนะครับร่างนี้เลย มาเปิดด้วย จี โอ Double ก่อนเลยนะเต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 ะ
อาบน้ำเร็วจะไปแล้ว
อาชิปอยู่เว้ยอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนี่เตะเตะอย่างเดียวเตะอย่างเดียวเตะอย่างเดียวเตะเนี่ยเตะอย่างเดียวเตะอย่างเดียวไหนว่าอืมซุปเปอร์ไซยาเป็นไงล่ะถึงกับถึงกับงงถึงกับง่วงถึงกับถึงกับง่วงอ้าวเออเนาะก็ถึงกับง่วงครับ เออ ก็ถึงกับง่วงนะ ชุมชนมาละมาเปิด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 ใช้งานเอ้ยนี่นี่คาถาลมขนันตำนานวายุสลาตันบ้าพ่อ ผมเอานารุโตะมาเกี่ยวข้องอย่างเงี้ยไปเปิดหมดตัดสายนี่ตัดสายฟ้า ตัดสายฟ้าโอ้โหมันไม่เกี่ยวกับตัดสายฟ้าเงี้ยเลยกระสุนโอ้โหธาตุธรรมชาติทั้งห้ารวมกันเดี๋ยวคลายแม็กไทม์เอาธาตุธรรมชาติทั้งห้าไปกินโอ้โหจ้าโอเคนะครับโหดมาก มา เริ่มกันเลยดีกว่าเกียวครับปุ๊บเปลี่ยน เปลี่ยนร่างเป็นซุปชูโอ้ยเอาเอาไม่ตายไม่ตายมึงไม่ตายกันมึงไม่ตายกันนี่หว่าเดี๋ยวมึงตั้งโล่เลยงั้นมึงตายนะอุ้ย แรงโบนะ แรงอยู่นะ ถ้าไม่ตายของมึงก็ใช้ได้นี่ เฮ้ย หนีอีกแล้วเหมือนเหมือน หนีอีกแล้ว หนีอีกแล้วนี่ยิงยิงยิงเออตายซะ เฮ้ย ยูวิน มากันต่อที่มาริเดอร์ผมจะเล่นสักสองสามตาให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับโหมด arcade เนี้ย ให้ดูว่ามันเป็นโหมดแบบไหนนะเนาะผมกดผิดอีกแล้วกดผิดนะขอโทษด้วยเมื่อกี้กดผิดนะครับ มันก็จะเป็นโหมดแนวประมาณต่อยกันนี่เลยนะครับเป็นโหมดแบบเหมือนเป็นอาจารย์ไปนะครับ โอเคนะครับก็อาจโหมดเป็นอาจารย์ไปนะครับ เตะเตะต่อยเตะเตะนะครับเตะต่อยเตะเตะ แปลงร่างกลายเป็นในร่างนี้ร่างนี้ผมชอบนะอือกูโดนท่าไม่ตายอีกแล้วว่ะ ทำไมกูชอบโดนท่าไม่ตายจังเลยวะ เอ้ย โอ้ย ตูมเอ้ย เจ็บนิดนึงเจ็บนิดนึง เออมึงก็เลงเหมือนกันนะเนี่ยวีหนึ่ง เดี๋ยวเปิ้ล กระทะธรรมชาติทั้งห้าโอ้ ได้ใช่โดนท่าธรรมชาติทั้งหน้าของดับเบิลเข้าไป กูเข้าถึงท่าธรรมชาติทั้งห้าได้เข้าใจไหมกูเข้าถึงท่าธรรมชาติทั้งห้าได้ มึงก็อย่ามายุ่งกับกู โซมึงชื่ออะไรโซใช่ไหม นะ จักรธาตุลมกูเป็นหลัก อ่าโดยจักรธาตุธรรมชาติทั้งห้าของกูไปเล่นนะ อัดอืมมามา น่ะ ยิงปืนโอ้ย โอ้โอ้เอ้ย ยิงโอ้โหอีกแล้ว เนี่ยนะโซ่ ธรรมชาติทั้งห้ามึงเอาไปกินมึงเอาไปกิน กูไม่ได้เหรอ กินกูไม่ได้แล้วไงอ้าวอ้าวอ้าวเด้งเด้งเด้งธาตุธรรมชาติทั้งห้าเรียบร้อยตายครับ ผมชอบเรียกว่าธาตุธรรมชาติทั้งห้าเนี่ยยูเบนนะต่อเลยไหมเจอซีโร่วันต่อด้วยนะ ผมจะเล่นสักสามสี่ผมจะเล่นตาที่จบผมก็ จะ จะจบคลิปแล้วนะครับผมไม่อยากให้คลิปมันยืดเยื้อยาวนานมากนะครับ ไม่อยากให้คลิปมันยืดเยื้อยาวนานนะครับ เดี๋ยวผมจะมาต่อนะครับ Arcade ep สองต่อนะครับ ธรรมชาติตั้งหน้าโอ้โห อุ้ยธรรมชาติทั้งห้าโอ้โห ธรรมชาติทั้งห้าโอ้โหจัดไปธรรมชาติทั้งห้า ธรรมชาติทั้งห้าจัดไป เออ perfect ครับ จบคลิปอ้าวยังไม่จบอีกเหรอ ยังมีต่อรอบสามครับ นี่ โอ้ย โอ้ย ธาตุธรรมชาติทั้ง ห้าจัดไปมาละ หมดธาตุธรรมชาติทั้งห้านะ ใครมาข้าง เออ ฮึบนะครับ ยูวินนะอ่าก็มาต่อ อี พี สองแล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวก็มาต่อกัน อี พี สองแล้วกันนะครับ โอเคนะเดี๋ยวค่อยมาต่อกัน อี พี สองแล้วกันนะครับถ้าใครชอบเดี๋ยวค่อยมาต่อกัน อี พี สองแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คราวนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย